ใครรวยที่สุดใน What City เคยสงสัยกันหรือเปล่า วันนี้จะพาไปไขข้อข้องใจกันค่ะ คุณรีซอร์คิดว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City คะ
คือมันก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับในเมืองนี้คือที่มันแบบว่ามันดูโดดเด่นขึ้นมาเรื่องราศีเรื่องเงินเรื่องความรวยจริงๆผมจะตอบตัวเองก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ดีกว่าเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยไอ้ที่เรื่องที่ถามหน้าตาผมก็ตอบตัวเองไปแล้วเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้ผมเอาว่าอุ๊ยไปเอาความมั่นมาจากไหนเนี่ยมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นเบ้าเหลือเกินผมให้เป็นพี่บุ๊กแล้วกันครับบุ๊กอาเทนาครับ
เพราะอะไรคุณถึงคิดว่าเขาคือคนที่รวยที่สุดที่นี่
ใช่ครับ ผมเห็นวันๆหนึ่งครับก็ไม่ทำอะไรเลยครับก็มายืนเหม่อไม่ทำอะไรครับยืนเหม่ออย่างเดียวเลยครับผมก็ไม่รู้เอาตังค์มาจากไหนนะครับเงินก็ไหลมาเทมาเหมือนดีดนิ้วได้ครับดีดนิ้วแล้วเงินมาเลยครับ
เอ๊ะหรือว่าเขาลงทุนทำธุรกิจหรือเปล่าคะเนี่ยอย่างเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
เห็นมีคนมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับแต่เอาไปเอามาเหมือนโดนก๋วยเตี๋ยวกินยังไงก็ไม่รู้
แล้วถ้าเกิดเจนอนุญาตให้คุณตอบตัวเองได้ คุณจะ represent ความรวยตัวเองยังไงบ้างคะ
ยาวเลยครับทีนี้ตอบวันหนึ่งก็คงไม่หมดนะครับคุณมีเวลาสัก3 ชั่วโมงไหมล่ะครับ
คนที่รวยที่สุดเหรอ น่าจะเป็นปาปาบุ๊กมั้งครับ
อ่า
เพราะว่าผมเคยฟังเพลงเขาอยู่เขาบอกว่ามีคนถามว่าแก๊งคุณมีอะไรครับปาปาบุ๊กเขาบอกว่าอ๋อแก๊งผมรวยครับอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะใช่
คนที่รวยที่สุดก็ต้องเป็นป้าจืดครับผม
เป็นคุณจืดเหรอคะ คุณจืดเอเทน่าเหรอคะ
แช่เนื้อแช่เนื้อ
อ่า
ผมปืนสนามไปต้องหนู พี่เจนก็เห็นใช่ไหม นำบอกเจ็ดเขาอะ
อ๋อ ในเมืองนี้คนที่มีสนับบวกเจ็ดมีแค่สองคนก็คือคุณจืดกับคุณบุ๊กใช่ไหมคะ
ถูกต้องนะครับผม
ใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City ในมุมมองของคุณพุดดิ้งคะ
ป๊าป๊าบุ๊กครับบุ๊กนะครับ
อ่าเพราะอะไรคะคุณพุดดิ้งถึงคิดว่าคุณบุ๊กคือคนที่รวยที่สุดมีอะไรเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกบ้าง
เพราะป๊าป๊าเขาตอนเด็กๆอะครับที่ป๊าป๊าเลี้ยงหนูแล้วแบบแล้วหนูแบบอื้ออะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าเขาจะใช้เงินเอามาเช็ดแทนกระดาษทิชชู่ครับแล้วแบบบางทีตอนเด็กๆแบบเวลาหนูเดินแล้วหนูไม่ได้ใส่รองเท้าเงี้ยครับป๊าป๊าก็จะแบบว่าสั่งให้พี่คนหน่วยอะครับเอาเงินมาโปรยตามพื้นแล้วให้หนูเดินครับเท้าจะได้ไม่เลอะครับ
แสดงว่าที่บ้านของคุณพุดดิ้งเนี่ยก็คือจะต้องมีเงินเป็นกอบเป็นกำแบบเยอะมากๆเท่าภูเขาเอเวอเรสต์เลยใช่ไหมคะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
ถ้าเกิดสมมติว่าสอบถามเมโลว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City เหรอคะ ในเรื่องของรวยนะคะ ในเรื่องของเงินเนี่ย มันจะต้องประเมินจากอะไรบ้างคะ จะต้องประเมินจากเป็นเงินสดทรัพย์สินหรือว่าอะไรต่างๆ จะต้องเป็นความดี ความเลวหรือความจน อันนี้จะนับถือว่าเป็นความรวยไหมคะ อาจจะเป็นน้าก็ได้ค่ะน้าอาจจะเป็นคนรวย รวยทั้งเงิน รวยทั้งทรัพย์สิน น้ำใจและความคิด
คุณแซบบี้คิดว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City คะ
ผมว่าผมน่าจะรวยสุดแล้วล่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะคนอื่นมันเคลียร์ตัวกันบางคนมันถือเงินเพื่อที่จะเอาออกอะไรเงี้ยแต่ผมคือเต็มระบบ
ก็คือคุณมีเงินอยู่ที่ตัวเยอะมากเลยเหรอคะเนี่ยงั้นแสดงว่า
ใช่ใช่ ตอนนี้ มีอยู่ 17,580 ล้าน
โอ้โหหมื่นล้านเลยเหรอะคะคุณเกนจิคิดว่าใครรวยที่สุดใน What City
เกนจิครับมีตังค์อยู่1,000 ล้านในบัญชี
คุณเกนจิคุณบอกว่าคุณคือคนที่รวยที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขามีตังค์1,000 ล้าน
ใช่
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าคุณเซบบี้ถือเงินอยู่หมื่นกว่าล้าน
อันนั้นมันเงินเซคือของผมเนี่ยมันเป็นเงินที่ได้มาจากการค้าขายทำให้น้ำแรงโดยเฉพาะ
เช่นค้าขายอะไรคะ
กูขายแพ็กการ์ด
ค้ามนุษย์ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ขายแพ็กการ์ด
ค้ามนุษย์ปะเนี่ยล้านอะ
เฮ้ย
ขายแพ็กการ์ด
พูดจาให้เกียรติพ่อค้าแพ็กการ์ดหน่อย
คุณมอคโคคิดว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City คะ
ถ้าสำหรับผมก็คือพี่ดำครับแต่เขาลงไป Multiverse แล้วคือที่เขารวยก็คือผมไม่รู้ว่าเขาเงินในบัญชีมีเท่าไหร่เพราะว่าก่อนลงไป Multiverse เขาให้เงินพวกผมมา35 ล้านแล้วก็การกระทำในการใช้เงินของเขาอะดูแล้วเป็นคนรวยดีครับยอมให้แก๊งผมโดนใบเหลืองแล้วก็ยอมเสียเงิน1 ล้านเพื่อได้ความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆแบบในนี้จะไปอ่านกฎอะไรเงี้ยครับก็ยอมเสียเงิน1 ล้านเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะครับ เพราะว่าการใช้เงินของพี่ดำคือไม่มีใครทำแบบเขาอะครับ
พี่เปาคิดว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City คะ
เฉินครับอาเฉินครับอาเฉินดูไว้ครับก็เขาเป็นหัวดูไว้ครับเขาเป็นหัวแก๊งก็น่าจะเป็นแก๊งที่แบบใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดตอนนี้ครับน่าจะรวยที่สุดครับแต่ถ้าจนที่สุดก็น่าจะเป็นพี่เปาครับผมแค่มีกินมีใช้ตลอดชีวิตครับโดยที่ไม่ต้องลำบากครับพอเลี้ยงคุณได้สบายๆครับทั้งชาติ
คุณคิดว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City คะ
พี่บุ๊กอาเทน่ามั้งครับราศีเขาจับครับเวลาผมไปเห็นแล้วราศีเขาจับมันดูรวยครับดูคนรวยอ่ะนะครับเวลาผมมองแล้วมันเห็นว่าเอ๊ะเป็นคนรวยแต่ถ้ามองผมมาอย่างเงี้ยผมคนจนอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิดลองจากคุณบุ๊กอาเทน่าล่ะคะคิดว่าใครรวยเป็นอันดับที่2
ผมว่าตอนนี้น่าเป็นเฮเฉินครับเขาพุ่งเลยพุ่งทะยานนะครับเหมือนกราฟอะพุ่งขึ้นฟ้าเลยครับ to the moon ใช่ครับตอนนี้เขารวยมาก
อยากรู้ว่าพวกคุณตำรวจคิดว่าใครคือคนที่รวยที่สุดใน What City คะ
แคทซาเวียครับ
เอาเป็นคุณเฉินหรือกันครับคุณเฉินน่าจะรวยที่สุด
พี่เสียงเมียง
คุณเซียงเมียงสกอต
ผมไม่ได้ทำแก๊งครับ
เป็น
จังหวะดีซะด้วย
ขอเป็นพี่แรปแล้วกันครับพี่แรปรวยมากครับ
ของเบบี้เป็นพี่สกอตดูไว้แล้วกันค่ะตรงนี้รวยสุดในประเทศ
ท่านรวยไม่ปล่อยเช่ารถหรอครับ
ขอแฟนเป็นพี่เจสครับไกอา
ชื่อจาเนสกา
คนที่รวยเหรอถ้าตอนนี้หนูว่าน่าจะเป็นลุงเสินนะเพราะว่าหนูเพิ่งทุ่มเบอร์3ใบเนี่ยแล้วหนูก็เอาตังค์ไปจ่ายลุงประมาณ40เดมได้นะเพราะว่าน่าจะเป็นลุงเสินนะที่รวยที่สุดตอนนี้ก็ลุงเสินขายของหมกตู้เลยนะแล้วก็ป้าหนูด้วยป้าหนูก็ขายของหมกตู้เลยนะ
คุณมิเกลคิดว่าคุณชายเฉินนี่น่าจะมีเงินในบัญชีประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้ไม่รู้เลยนะเพราะว่าลุงเสิงก็เป็นหัวหน้าแดงด้วยใช่ไหมลุงเสิงอาจจะมีเงินเยอะแบบเงินแก๊งด้วยนะอะไรอย่างนี้
แล้วถ้าเกิดเป็นคนที่รวยรองลงมาจากคุณชายเฉินล่ะคะคุณมิเกลคิดว่าน่าจะเป็นใคร
น่าจะเป็นพ่อหนูแล้วนะ
แล้วคุณมิเกลรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคนที่รวยเป็นอันดับ2ของ What City
รู้สึกภูมิใจมากเลยนะแต่ไม่เคยได้ตังค์จากพ่อเลยนะ อยากให้พ่อแบบให้ตังค์หนูใช้บ้างแต่ว่าส่วนมากมีแต่หนูให้พ่อนะพ่อไม่ค่อยให้หมูนะ
ก็คือคุณมิเกลก็ยังเป็นเด็กแต่ว่าให้ตังค์เลี้ยงดูคุณพ่ออย่างนี้เหรอคะ
ให้ตังค์เลี้ยงดูคุณพ่อนะครั้งก่อนก็ให้ไปล้านหนึ่ง
หรือว่าจริงๆแล้วคุณมิเกลอาจจะเป็นคนที่รวยเป็นอันดับ2หรือเปล่าคะเพราะว่ามีตังค์ถึงขั้นเลี้ยงดูคุณเกียร์ได้อะ
ตอนแรกก็รวยอยู่นะตอนนี้ไม่รวยแล้วนะ
คุณมิเกลอยากจะฝากบอกอะไรคุณพ่อคะ
พ่อ
ก็ไอ้เหี้ยพี่แจ๊บมันทิ้งกูแล้ว
เฮ้ยเงียบก่อนดิ มาดูมาดู โอเคนะพ่ออยากจะบอกป้าว่าอยากให้ป้ารักหนูนะบอกรักหนูบ้างใช่ประมาณนี้เพราะพ่อไม่ค่อยบอกรักหนูเลยนะมีแต่ด่าหนูแล้วก็ทำร้ายหนูนะแต่หนูรู้ว่าสิ่งที่พ่อทำพ่อรักหนูนะ
แล้วเรื่องเงินนะคะเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงิน
ก็อยากได้เหมือนกันนะแต่หนูเห็นพ่อสบายหนูก็สบายนะไม่เป็นไรหนูลำบากเพื่อคุณพ่อได้หนูลำบากได้แต่พ่อหนูต้องอิ่มนะ
ไม่ต้องร้องนะคะคุณมิเกลไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรนะหนูเห็นพ่อมีความสุขหนูต้องมีความสุขแล้วนะหนูดาวบอกว่าหนูรักพ่อมากๆเลยนะถ้าพ่อเห็นคลิปนี้อ่ะ
เสร็จจากนี้ไปไหนต่อคะเนี่ยต้องไปทำงานต่อใช่ไหมคะ
ต้องไปทำงานหาตังค์เพื่อมาเลี้ยงคุณพ่อนะต่อให้เหนื่อยแค่ไหนหนูก็ต้องอดทนนะ
คุณชายเฉินรู้สึกยังไงที่หลายๆคนในเมืองโหวตว่าคุณคือคนที่รวยที่สุดในเมือง What City ค่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับก็ค่อนข้างที่จะชิลๆอยู่
ใช่ครับใช่
รู้สึกเฉยๆครับรวยก็เฉยๆครับพอดี
ใช่
ก็รู้อยู่แล้วว่ารวยก็รวยจริงครับไม่เถียงไม่เถียงนะ
ใช่ครับสัมภาษณ์ใคร
แล้วคุณคิดยังไงที่มีบางเสียงอาจจะคิดแตกต่างไปค่ะเขาบางคนก็คิดว่าจริงๆแล้วคนที่รวยที่สุดคือคุณบุ๊กเอเทน่า
ก็เขาน่าจะแบบว่าไม่ชอบผมหรือเปล่าไม่ชอบพี่เฉินหรือเปล่าครับอาจจะพูดอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเขาก็รู้อยู่แก่ใจครับว่าใครรวยที่สุด
แล้วได้ข่าวมาว่าการประมูลรถในครั้งนี้นี่ดูไว้นี่กะจะเอาแบบสัก15คันเลยใช่ไหมคะแต่ดีที่เขามีแค่10
มันมีไม่ถึง
มันมี10คันก็15คันครับที่ผมบอก
ใช่มันมี5คันผมก็จะเอา15คันครับ
อันนี้ถูกต้องครับ
แต่ว่าทางด้านของเอเทน่าเขาบอกมาว่าจริงๆเขาอยากจะแบบซื้อแจกเล่นๆให้แบบคนในแก๊งสัก43คันอะไรอย่างเงี้ย
บอกแล้ว
482ก็จริงๆแล้วเอาจริงๆผมถ้าซื้อได้ก็คงถ้ามีเยอะนะก็คงซื้อแจกคนในเมืองเอาไว้ขับเล่นๆครับ
ต้องบอกครับว่ามันคนขี้โม้มันพูดได้แล้วแต่คนของจริงดูอีกแบบครับ
ใช่ครับใช่เอางี้คุณเจกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า762ค่ะ
นี่ค่าสัมภาษณ์นะครับมันเงินมันเหลือ
เป็นไง
ไม่ต้องพูดเยอะครับดูเอา
ใช่
เป็นไง
ก็รวยไม่รวยดูรถประมูลที่มีแล้วกันครับว่าแก๊งไหนมีเยอะสุดในประเทศเนาะ
มันอย่างนั้นมันก็ไม่สมควรครับเอาเป็นว่าดูปืนที่ถือพวกผมถือแล้วกัน
ผมไม่ได้ถือปืนสีดำนะ
อะไรครับ
เพราะว่ามันปืนสีดำถือไม่ได้ครับ
ปืนออกมานี่คือจะอวดปืนใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่สนิมมันโดนมือไม่ได้ครับไม่ชอบ
ใช่
ครับ
มีไม่เยอะครับแต่น่าจะเยอะสุดในประเทศ
สีทองอารามอะไรอย่างนี้
มีไม่เยอะน่าประมาณ31คนครับ
ใช่มีไม่เยอะครับแต่น่าจะเยอะสุดนะ
คุณเจกระเป๋าเลยนะคุณเจกระเป๋าอะไร
กระเป๋า762ค่ะ
อันนี้
เอาอีกครับ
ค่านี่นะครับที่มาสัมภาษณ์ผม
ค่าปิ๊บเมื่อกี้ปะ
ขอบคุณค่ะโอ้ดีจังเลยค่ะแบบมาสัมภาษณ์คุณชายเฉินแล้วได้แต่เงิน
ครับเลขอะไรครับเลขอะไรนะเลขอะไรนะครับ
กระเป๋า762ค่ะ
เฮียเบื่อความรวยแก๊งเตงเว้ย
นี่เอาไป
โอ้โหขอบคุณ
นี่เปล่าอะไรนะครับเปล่าอะไรนะ
กระเป๋า762ค่ะ
ไม่ครับผมให้ไม่เคยให้เงินผ่านเลยเอาไปเปิด
ขอบคุณค่ะ
คุกเข่าหน่อยครับ คนที่รวยที่สุดใน What City เหรอครับ
ใช่ค่ะ
แลกของอะไรพวกนี้ครบหรือยังครับ
บางเทนครับอ่อนนุช
โอ้นี่คำตอบแตกต่างเลยนะคะเนี่ย
ปริศนาพี่ใช้ปริศนาอย่าเพิ่งบอกเอ่ยน้ำดิ
17,000นี่แหละ
อันนี้เป็นความลับเหรอคะเนี่ยห้ามเอ่ยนาม
เงินคนเดียวประมาณ 3,000 ล้าน
เขาหมกใช่ครับ
3,000 ล้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
รวยกว่าคุณชายเฉินอีกนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
เจนอยากรู้ว่าคุณ3คนคิดว่าใครรวยสุดในวอต
นายกครับ
หลงครับหลง
อ๋อชื่อหลงไหลคนชื่อหลงไหลคือคนที่รวยที่สุดเหรอคะ
ใช่ครับนอกจากรวยแล้วยังหล่อครับ
อ๋อหล่อด้วยแล้วก็รวยด้วยนะคะระดับความหล่อนี่เต็ม10นี่ให้กี่เท่าไหร่คะคุณหลงไหลเนี่ย
ให้ล้านครับ ให้เป็น10เลยครับ10อ่ะไม่ใช่10ธรรมดา
เป็นล้านเลย
ล้านอะไรเงี้ย
โหตอนนี้เสียงค่อนข้างแตกกระจายเหมือนกันนะคะบางคนก็บอกว่าคุณอาเฉินคือคนรวยสุดบางคนก็บอกคุณบังเทนแล้วนี่ก็มีคุณหลงไหลอีกอะคะเนี่ย
ที่มันรวยได้น่าจะเอาเงินจากหลงไปครับ
คือจริงๆแล้วคุณหลงไหลเป็นคนที่แบบว่าให้ตังค์เพื่อนๆทำให้เขาเป็นคนที่รวยที่สุดเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
นี่คุณชายเฉินก็ยังต้องขอตังค์คุณหลงไหลเหรอคะ
ใช่ครับ
ยังไงคะคุณเกียร์เรื่องนี้
พี่เฉินก็ขอตังค์ผมเหมือนกันครับ
โอ้โหนั่นแสดงว่าคุณชายเฉินก็ไม่น่าจะใช่คนที่รวยแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยถึงขอตังค์คนอื่นแบบเนี้ยคุณชายเฉินคะคุณหลงไหลกับคุณเกียร์เขาบอกว่าคุณชายเฉินรวยปลอมอะค่ะกระเป๋า762ค่ะเขาบอกว่าคุณหลงไหลบอกว่าคุณชายเฉินชอบขอตังค์เขาโอ้โห
เออใช่
ผมว่าถ้าคุณเจนยืนยันลีน่าจะรวยแล้วครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคิดเห็นจากชาวเมืองค่ะว่าใครคือคนที่รวยที่สุดแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าใครเป็นคนที่รวยที่สุดใน What City ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ